ดาวพระเกตนะคะเป็นดาวโคจรกันในแบบรายเดือนนะคะในวันที่ สิบแปด มิถุนายนจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะของชาวมิถุนนะคะจะไปกระตุ้นเรื่องใดนะสำหรับความหมายของคำว่ามรณะไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดาวพระเกตนะคะสัญลักษณ์ก็คือเลขเก้าไทยนะคะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนใดมันก็จะไปกระตุ้นความหมายของภพเรือนนั้นๆให้โดดเด่นขึ้นมานะคะ ในช่วง สิบแปด มิถุนายนไปนะคะดาวเลขเก้านะก็จะเข้าสู่ภพเรือนมรณะของชาวมิถุนนะคะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศนะคะเรื่องการเดินทางไกลนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงความป่วยความเจ็บสุขภาพนะอาจหมายถึงผลิตภัณฑ์การงานการค้าบริการนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ได้นะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการจบลงก็ได้นะหรือเริ่มต้นใหม่จบวาระหมดสัญญานะคะหรือมีการต่ออายุบางอย่างเกิดขึ้นนะเนื่องจากมรณะมันก็คือการสิ้นสุดลงของบางสิ่งบางอย่างในขณะเดียวกันก็อาจจะไปก่อเกิดสิ่งใหม่ขึ้นนะคะสำหรับดาวพระเกตนะคะไปกระตุ้นภพเรือนนี้นะจึงส่งผลให้ในช่วง สิบแปด มิถุนายนไปบางท่านก็มีการเดินทางแบบด่วนเกิดขึ้นได้นะโดยเฉพาะเดินทางไกลนะคะสำหรับดาวหลายดวงตอนนี้นะคะก็ไปอยู่ในการทับลัคนาชาวมิถุนนะเมื่อดาวพระเกตกระตุ้นภพมรณะนะคะความหมายหนึ่งก็คือเรื่องความเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นในช่วงนี้นะคะมันอาจจะเป็นการจบลงของสิ่งรอบตัวนะบางทีก็เป็นเรื่องทางการงานการปรับตัวการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะคะเนื่องจากดาวทับตัวตนช่วงนี้นะคะมีดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคนะดังนั้นช่วงนี้อาจจะมีโชคบางอย่างจากในเชิงการเข้าสังคมใหม่ๆนะคะเรื่องของเพื่อนแวดวงนะมาเป็นโชคลาภนะคะไม่ว่าจะการชักนำชักพาไปสู่สิ่งที่ไม่คุ้นเคยการงานแปลกๆใหม่ๆนะหรืออะไรที่ต้องใช้ความสามารถอื่นๆที่ไม่เคยหยิบจับทำมาก่อนนะคะ เป็นช่วงที่ดาวพุธนะคะมีความเป็นเกษตรด้วยนะก็คือเรื่องตัวตนกับเรื่องพันธุนะคะมีเหตุนะให้เกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์การจัดการเคลียร์ปัญหาหนี้สินต่างๆได้นะรวมไปถึงบางท่านนะคะเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางสุขภาพนะของตัวเราคนในครอบครัวนะคะหรือว่ามีเหตุในเชิงการซ่อมแซมใช้เงินไปกับเรื่องบ้านเรื่องรถได้นะคะสำหรับดาวพระเกตนะคะก็จะกระตุ้นนะหากช่วงนั้นนะคะดวงคุณดีนะหรือว่าอยู่ในมุมที่ดีของดาวอื่นๆก็จะกระตุ้นให้ดียิ่งขึ้นนะคะในขณะเดียวกันหากเป็นช่วงที่ดาวส่วนใหญ่นะไปอยู่ในภพเรือนปัญหาอุปสรรคก็จะไปกระตุ้นในเชิงให้มันมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันได้นะคะสำหรับดวงดาวของชาวมิถุนนะถือว่าดาวกระตุ้นในเชิงเรื่องของสิ่งเก่าและสิ่งใหม่ในช่วงนี้นะบางอย่างก็จบลงบางอย่างก็เริ่มใหม่นะเรียกว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านหลายๆสิ่งในชีวิตได้นะคะ ดาวอังคารช่วงนี้นะคะเป็นเกษตรนะดังนั้นถือว่าเกิดลาภผลได้นะลาภผลเป็นเกษตราธิบดีคือความเสถียรมั่นคงนะคะแต่ดาวอังคารมันเป็นความหมายในเรื่องอริด้วยดังนั้นหลายอย่างช่วงนี้มันไม่ได้มาโดยง่ายนะคะมักมีเหตุให้ได้งานเหนื่อยๆนะหรือว่ากว่าจะได้ลาภได้ผลมาบางที ผ่านการแก้ไขปัญหา การพลิกแพลง การจัดแจงจัดการต่างๆ โดยช่วงนี้นะคะ ถือว่าภาพรวมนะ เปลี่ยนแปลงเหน็ดเหนื่อยสู้ชีวิตก็มักจะได้เรื่องของลาภผลและการเงินมานะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของงานเหนื่อยๆหรือสลับซับซ้อนยุ่งยากมันมาเป็นลาภผลนะคะ ดังนั้นช่วงนี้หากสามารถทำเรื่องยากๆได้บางทีก็จะเป็นงานต่อเนื่องนะ หรือได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำจากเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะ ในห้วงเวลาเดียวกันนี้นะ เกิดการโคจรวกวนเกิดขึ้นนะ เรียกว่าเป็นความผิดปกติของดาวมรณะของชาวมิถุนนะคะ ดังนั้นช่วงนี้นะ ดาวพระเกตไปกระตุ้นดาวเสาร์อีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องของการพบปะพบเจอแวดวงสังคมเก่าๆเดิมๆก็อาจจะมีด้วยนะ การได้วนเวียนไปยังสถานที่เก่าเดิมนะคะ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ดั้งเดิมนะที่เคยเกื้อหนุนบางทีได้แวะเวียนพบปะกลับมาเจอกันนะคะ นอกจากนี้นะคะอาจหมายถึงการใช้ skill ความสามารถดั้งเดิมนะอะไรที่เชี่ยวชาญบางทีห่างหายไปนานก็มีลักษณะหยิบจับขึ้นมาทำใหม่นะคะ การกลับไปเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เก่าๆเดิมๆที่เคยขายในอดีตนะหรืออะไรที่เคยผ่านมาในอดีตตอนนี้ย้อนกลับมาเป็นเรื่องของผลงานผลประโยชน์ได้นะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะถือว่าในช่วงก่อนสิ้นเดือนนะคะดาวไปรวมตัวอยู่ที่ตัวตนนะคะเมื่อดาวพระเกตกระตุ้นภพมรณะนะคะอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะที่เราจะต้องปรับตัวหลายสิ่งนะคะรวมไปถึงเรื่องของการได้รับโอกาสหรือโชคลาภบางอย่างก็เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันได้เช่นเดียวกัน สำหรับในช่วงท้ายเดือนไปแล้วนะคะดวงดาวก็จะเริ่มทยอยเข้าสู่ภพเรือนการเงินของชาวมิถุนนะคะโดยเริ่มจากดาวพุธก่อนนะก็คือดาวตัวตนนะคะ ไปเล็งกับดาวพระเกตฝั่งตรงข้ามนะถือว่าดาวพระเกตก็จะเปลี่ยนแปลงไปกระตุ้นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเงินทองรายรับผลประโยชน์ของชาวมิถุนนะคะดังนั้นช่วงปลายเดือนไปแล้วนะบางทีได้เงินมาจากเรื่อง การค้าขายสินทรัพย์เก่าๆเดิมๆออกไปนะไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะเรื่องเงินทองนะที่อาจจะมีเหตุใช้จ่ายไปกับการซ่อมแซมได้นะคะรวมไปถึงคุณอาจได้เงินจากเรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์นะคะเรื่องต่างประเทศนะหรืองานช่วงท้ายเดือนไปแล้วอาจจะเป็นเน้นการเดินทางเข้าร่วมด้วยนะก็คือทางไกลนะคะหรือว่าคนติดต่อมาจากที่ไกลได้ด้วยนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะจะเป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสยังโคจรรวดเร็วนะคะโดยเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะคะดาวพฤหัสโคจรเร็วอยู่ในภพวินาศร่วมกับดาวมฤตยูนะคะช่วงนี้นะการงานมีลักษณะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วได้นะคะบางท่านงานด่วนงานรีบมีมาบ่อยนะหรือว่าการงานมีความพลิกผันเกิดขึ้นได้บ่อยได้ด้วยเหมือนกันนะเนื่องจากภพเรือนวินาศเป็นภพกึ่งดีกึ่งเสียนะคะบางทีได้งานหรือว่าโปรเจกต์โครงการมาแบบไม่คาดคิดในขณะเดียวกันปัญหาที่ต้องแก้ไขก็มักมีด้วยนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ความผิดพลาดที่ต้องตามไปแก้ไขนะบางทีงานทำไม่เสร็จในครั้งเดียวนะคะเรียกว่าเป็นลักษณะ การแก้ไขปัญหาทำไปแก้ไปนะพร้อมกับเรื่องของงานการที่มีเข้ามานะคะช่วงนี้นะคะเป็นจังหวะที่เงินทองนะบางทีได้มาปุบปับฉับพลันนะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการหน้าที่ความรับผิดชอบผู้อุปถัมภ์นะคะหรือแม้แต่เรื่องเพศตรงข้ามนะมีเข้ามาไม่คาดคิดได้นะคะในขณะเดียวกันจังหวะจ่ายบางทีก็จ่ายไม่คาดคิดเหมือนกันสำหรับดาวพระเกตนะคะไปกระตุ้นภพเรือนมรณะในส่วนหนึ่งเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้ระมัดระวังสุขภาพนะในเชิงเกิดขึ้นรวดเร็วอาทิเช่นนะคะเกิดแพ้อากาศนะหรือว่าอะไรเป็นในเชิงแพ้ฝุ่นแพ้อาหารนะคะอะไรที่เกิดขึ้นแบบมาไวไปไวอันนี้ก็อาจจะมีปะปนในช่วงนี้นะคะเรื่องตัวตนนะถือว่าในเชิงสติปัญญาเรี่ยวแรงกำลังถือว่าช่วงนี้ดีนะคะเพราะว่าดาวอังคารยังคงอยู่ในภพเรือนลาภะรวมทั้งดาวตัวตนจะอยู่ในความเป็นเกษตราธิบดีจนถึงประมาณท้ายๆเดือนนะคะ สำหรับปลายเดือนไปแล้วนะคะดาวจะย้ายออกจากการทับลัคนานะคะทยอยออกนะแล้วก็เข้าสู่ภพเรือนการเงินเป็นลำดับถัดไปนะคะก็ติดตามรับฟังอัปเดตดวงดาวได้นะเมื่อดาวไปอยู่ในภพเรือนการเงินจะส่งผลอย่างไรกับชาวมิถุนให้เป็นข้อมูลไว้นะคะในจังหวะที่ดาวพระเกตโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะของชาวมิถุน สิบแปด มิถุนายนเป็นต้นไปพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ